สวัสดีครับ ก็พบกันในช่อง Razex อีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากธุระส่วนตัวบ้างนะครับ ก็หายไปเลยเนาะ ก็อัปเดตอยู่ 2 ปีเนาะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับปี 2025 เนาะเห็นกระแสตอบรับของคลิปตัว MariaDB นี้ดีขึ้นนะครับ กระแสดีก็เลยมาแนะนำสำหรับ Dev ปี 2025 นะครับ โอเคปีนี้นะครับ ปี 2025 MariaDB ก็ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ติดตั้งแค่ตัว MariaDB นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับ HiSQL นะครับ ประมาณนี้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ SQL ได้นะครับ เป็นตัวที่เสถียรขึ้นเนาะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับ 2 โปรแกรมนี้นะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมุติทุกคนกดเข้าลิงก์นี้มานะครับ MariaDB เนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเวอร์ชันให้แล้วกันนะครับก็คือตอนนี้มันเหมือนจะล็อกเวอร์ชัน1.7.2 ให้นะครับ แต่ผมลองไปหาข้อมูลมาแล้วก็เวอร์ชันที่เสถียรก็จะเป็น 10.6.21 นะครับ ตอนนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็หรือว่าทุกคนจะลองตัวนี้ก็ได้นะ แต่ผมขออนุญาตลองเป็นตัวเวอร์ชันที่ 10 แล้วกันนะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่เสถียรพอสมควรนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเวอร์ชันนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากลองฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว 11 ได้นะครับ โอเค อันนี้ปกติครับ ใครเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็สามารถติดตั้งได้ปกติเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการกดดาวน์โหลดมาเลยครับ โอเค ระหว่างรอดาวน์โหลดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาที่อีกลิงก์หนึ่งนะครับ ที่ผมให้ไปก็คือโปรแกรม SQL ที่จะใช้ร่วมกันนะครับ เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากดติดตั้งเป็นตัว 64 บิตไปเลยเนาะ โอเค แล้วก็รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ เราก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาติดตั้ง MariaDB ก่อนนะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งกด next ทุกอย่างนะครับ มันจะติดตรงหน้า password นะครับ ก็ให้เรากรอก password ตามปกติเนาะ ที่เราจะทำการเข้า HeidiSQL นะครับ ก็สมมติผมใช้เป็นรหัสนี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่าง test ให้เฉยๆเนาะ โอเค อันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ หรือว่าจะติ๊กก็ได้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้การทำงานที่แน่จริงนะครับ โอเค ก็เช็คดีนะครับ Server Name แล้วก็ Port นะครับ Buffer Pool Size ของ SQL นะครับ ก็จะแบบว่ารองรับขนาดของ Size SQL นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ install ไปเลย โอเค ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ finish ไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็จะยังไม่มีอะไรครับ แต่เราได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาติดตั้งโปรแกรม HeidiSQL นะครับ เพื่อให้ทำการ เชื่อมหรือว่าเป็น panel ของ SQL นะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลย เจอ next ก็ปกติครับ next ได้เลย อันนี้ next ก็ next ได้เลยครับ แล้ว install ได้เลย โอเค เสร็จแล้ว โอเคเรา launch ไปเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะเข้าหน้านี้ก็เหมือนXAMPP หรือว่าอะไรปกติเลยครับ แต่ตัว MariaDB มันจะเสถียรกว่านะครับผม Password ก็เมื่อกี้ที่ตั้งจาก MariaDB ครับของผม 1 2 3 4 5 6 โอเค Open เนี่ยครับ ก็จะขึ้นแล้วเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหา SQL มาใส่สักครู่ครับผม โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ก็ผมไปรันตัวที่ชื่อว่า rc base นะครับ ก็เป็น <laughs> เป็นสคริปต์ เป็น SQL ของสคริปต์ FiveM นะครับ โอเค ตอนนี้เรามี base แล้วเนาะ เราเป็น rc base นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็เข้าที่หน้า server server cfg นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเซตนะครับว่า SQL Database ของ MariaDB เนี่ยเราเซตยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะก๊อปใส่ไว้ใต้ description แล้วก็ไปเปลี่ยนกันเองก็ได้ครับ โอเค ก็จะระบุไว้นะครับว่าให้เซตนะครับ mysql connection string นะครับ แล้วก็ mysql เนาะ แล้วก็ root นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น password ของทุกคนนะครับ 1 2 3 4 5 6 เมื่อกี้คือ password ของผมเนาะ root ก็คือ user ผู้ใช้นะครับ อันนี้เป็น password นะครับ แล้วก็ server ก็เป็น local ของเราเอง 127.0.0.1 port 3306 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ database ของเรานะครับผม หรือว่าถ้าสมมติตามจริงมันจะมาอย่างนี้ครับ ตามจริงมันจะมาอย่างนี้ password โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็สามารถก๊อปไปใส่ก็ได้ครับ ทีนี้ ผมก็จะอันคอมมานี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราลองมา test กันว่า ติดไหมนะครับ โอเค ด้วยการ start ขึ้นมา ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ <laughs> มันก็จะขึ้นว่า MariaDB นะครับ เวอร์ชันตัวนี้นะ เวอร์ชันของเรา 10.6.2.1 Database Server Connection เรียบร้อยครับ นี่ อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ MariaDB เราเชื่อมต่อ MariaDB ได้สำเร็จแล้ว ก็เหมือน XAMPP เลยครับ ทุกอย่างปกติ แค่ว่า XAMPP จะต้องเปิด Panel อะไรเงี้ย แต่แค่อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราเชื่อมเสร็จปุ๊บเราสามารถ connect กับฐานข้อมูลได้เลยครับ เสถียรขึ้นแน่นอนครับผมสำหรับปี 2025 นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมรับปรึกษาเรื่องปัญหา SQL นะครับ ก็แบบว่าฐานข้อมูลแบบว่ารับปรึกษาปัญหาฐานข้อมูลนะครับ แบบว่าผู้เล่นเยอะๆอย่างเงี้ย แบบว่าฐานข้อมูลเรายังแบบไม่เสถียรพอนะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาใต้ดิสได้เลยนะครับลิงก์ดิสที่ผมจะให้ไว้เนาะ โอเค ผมก็กลับมาทำ Razex Develop เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าอยากดูคลิปแนวไหนหรือว่าให้สอนทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับ SQL อย่างนี้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ